นี่คือหนึ่งในเหรียญที่โบทำคลิป YouTube ไปเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ได้กำไรหลายเท่ามาก แต่สุดท้ายตอนนี้ขาดทุนยับ มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราพลาดตรงไหน แล้วเราต้องปรับตัวยังไง เดี๋ยวคลิปนี้โบจะมาย้อนรอยความเจ็บปวดให้เพื่อนๆฟังกันครับ
Here we go!
สวัสดีครับทุกคนกลับมาจาก Crypto Bobo นะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยโบจะมาพูดถึงเจ้าตัวเหรียญตัวหนึ่งนะฮะที่โบทำคลิปลง YouTube เมื่อ 2 ปีที่แล้วแน่นอนว่าตอนทำคลิปตอนนั้นเนี่ยราคามันก็แบบพุ่งขึ้นจริงๆนะฮะและหลายๆคนก็ได้กำไรไปกับมันนั่นเอง แต่คนที่ตามมาทีหลังเนี่ยดันติดดอยซะงั้นนะฮะซึ่งไอสาเหตุที่ติดดอยเนี่ยอาจจะมาจากเป็นเพราะว่าตลาดขาลงแต่จริงๆแล้วมันก็มีมากกว่านั้นนั่นเองนะครับซึ่งไอเหรียญนั้นถ้าเกิดให้เพื่อนๆทายเลยมันคือเหรียญอะไร
G G L L E E Gulu gulu.
ซึ่งไอเหรียญนั้นแน่นอนว่ามันก็คือเจ้าตัวเหรียญ Elrond นั่นเองนะฮะโบไม่ได้ทำคลิปเขาแค่ครั้งเดียวโบทำออกมา 2-3 รอบนะครับซึ่งมันก็ดอยไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะงั้นก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนี้กันเนี่ยอย่าลืมนะฮะว่าคลิปนี้ของโบไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับเป็นเพียงเนื้อหาเพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับไปงั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะโดย Elrond เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆจำได้นะฮะสิ่งหนึ่งที่โบชอบในตัวเขาเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการที่เขาแชร์ค่า fee ให้กับนักพัฒนาบนบล็อกเชนของเขานั่นเองนะครับแปลว่าเวลาคุณสร้างแอปอะไรก็ตามเนี่ยเวลามีคนมาใช้งานแอปคุณเนี่ยเขาต้องจ่ายค่าแก๊สค่าทำธุรกรรมใช่ไหมตัว chain Elrond เนี่ยมันจะแบ่งค่าแก๊สจำนวนหนึ่งให้กับเจ้าของแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับทำให้การที่มันจะมีคนมาสร้างแอปดีๆมากมายเนี่ยมันก็มีโอกาสมากกว่าตัว chain เช่น Ethereum ในยุคนั้นนั่นเองที่ค่าแก๊สก็แพง แล้วก็การทำธุรกรรมก็ช้าแถมถ้าเกิดอยากจะได้ผลประโยชน์ก็ต้องไปออกพวกเหรียญ DeFi เหรียญฟาร์มซึ่งมันไม่ค่อยจะ sustainable สักเท่าไหร่ ซึ่งในมุมมองของโบณตอนนั้นและปัจจุบันเนี่ยโบเองก็ยังเชื่อเรื่องของการแชร์ค่า fee ให้กับ Developer อยู่ดี เพราะโบมองว่ามันเป็น incentive ที่ดีที่จะทำให้ Dev เนี่ยออกมาพัฒนา Product อยู่เรื่อยๆ เพื่อให้มีคนใช้ในขณะที่ไม่ต้องไปวุ่นวายเรื่องตัวมูลค่าเหรียญขนาดนั้น แต่โฟกัสกับตัว value ของ Product อย่างเดียวนั่นเองนะฮะ ซึ่งไอจุดแข็งตรงเนี้ยคือจุดแรกที่โบอยากจะพูดให้เพื่อนๆเข้าใจว่ามันคือจุดที่โบชอบมาก แต่ณวันนี้หลังจากผ่านมา 2 ปี เขาไม่ใช่ตัวเดียวที่ทำได้แล้ว แปลว่าจุดแข็งตรงนั้นเราก็ต้องยอม fade ออกไปนะฮะ เพราะว่าจุดแข็งนั้นตัวอื่นก็ทำแล้วเหมือนกัน แต่อาจจะทำออกมาในรูปแบบอื่น แต่สุดท้ายมันก็คล้ายคลึงกันนั่นเอง อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นตัวแรก Near Protocol Near Protocol ก็มีการแจกค่า fee ให้กับคนที่มาพัฒนา dApplication บน chain เขาเหมือนกัน ตัวต่อมา Canto Canto ก็เช่นกัน ตัวอื่นๆ เช่น Optimism ก็มีเหมือนกัน ของตัว Arbitrum ก็มีเหมือนกันนะฮะ ซึ่งไอ้2ตัว Optimism กับ Arbitrum เนี่ยจะมาในรูปแบบที่ไม่ได้แจกตรงๆ แต่จะเป็นการมอง Impact ของแอปพลิเคชันนั้นต่อ Ecosystem แล้วก็จะมีการแจก grant ไป ซึ่งไอ้ grant พวกนี้มันก็จะเป็นการให้เหรียญของ Optimism ให้ไปเลย หรือว่าจะเป็นการให้เหรียญของ Arbitrum ให้ไปเลยกับตัว Protocol ขึ้นอยู่กับว่าคุณค่าที่เขาสร้างให้กับ Ecosystem เนี่ยมันมากขนาดไหน แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่ามีคนไปโหวตให้ตัว Protocol ขนาดไหนนั่นเอง ซึ่งส่วนตัวเนี่ยโบมองว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นการจูงใจให้แอปพลิเคชันเนี่ยพยายามสร้าง Protocol ที่ดี พยายามสร้าง Community ที่ดีให้ เข้ามา engage กับเขาให้เข้ามาใช้งานเขาจนสุดท้ายแล้วเจ้าของ chain เนี่ยก็เห็นคุณค่าเขาแล้วก็เอาเหรียญให้เขานั่นเองนะครับซึ่งส่วนตัวไอ้โมเดลนี้เนี่ยโบมองว่ามันยังมีความคลุมเครืออยู่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันยังมีเรื่องของการ bias ได้ เช่นคุณไปโหวตให้เพื่อนคุณเอง คุณโหวตกันเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้เอาจริงๆมันก็กำลังเกิดขึ้นอยู่กับของ Arbitrum DAO ที่เขากำลังทำตัว Short Term Incentive Program นะฮะตัว STIP นะครับซึ่งจะให้ตัวโปรเจกต์ใน chain Arbitrum เนี่ยออกมาขอ grant แล้วก็ให้คนไปโหวตกันว่าผ่านไม่ผ่าน ซึ่งมันก็มีcriteria ว่าเฮ้ยต้องมีจำนวนโหวตเท่านี้นะต้องมีขั้นต่ำเท่านี้ แต่คุณต้องเกินเกณฑ์เท่านี้ สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าในโลกบล็อกเชนตอนนี้ที่มันเป็นตลาดหมีอ่ะมันก็เอาเหรียญไปวนโหวตโหวตกันได้อยู่ดี จริงใช่ไหมฮะอ่ะเพื่อนๆน่าจะนึกภาพออกนะครับแปลว่าจริงๆแล้วโมเดลพวกนี้มันยังมีความคลุมเครืออยู่โบก็เลยอาจจะชอบเป็นแนวนี้มากกว่านั่นเอง แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องยืนยันแล้วต้องยอมรับนะว่าจุดแข็งของ Elrond ที่เคยชอบเนี่ยหายไปแล้วตัวหนึ่งนะครับตัวอื่นทำได้หมดแล้วจุดแข็งมันก็กลายเป็นจุดที่แบบเอ๊ะชิวๆทุกคนก็ทำได้แล้วอ่ะเรื่องที่2นะครับสำหรับคนที่เคยจำได้เนี่ย Elrond เนี่ยจะมีเรื่องของ Maiar Launchpad มาเหมือนกัน ก็คือในยุคโน้นเนี่ย Launchpad มันดังมาก คุณลงทุนแค่นิดหน่อย สุดท้ายแล้วพอเหรียญเปิดตัวเนี่ยโอ้โหกำไรที 10 เท่า 20 เท่าเป็น100เท่า 200 เท่านะฮะแต่ณปัจจุบันเนี่ยของ Elrond มันก็ไม่ได้มีโปรเจกต์ใหม่เข้ามามาก แล้วก็มันเคยมีดราม่าที่พอ launch เหรียญออกมาแล้วคนจะเข้าไปขายเนี่ยขายไม่ได้ มันก็เลยเละเป็นขี้เลยนั่นเองนะครับซึ่งส่วนตัวของโบที่เอาเหรียญ Elrond ไปล็อกไว้เนี่ยก็ยังไม่ได้ปลดออกมา แล้วก็เละเป็นขี้เหมือนกับเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปอยู่นั่นเองนะครับอ่ะนี่คือหนึ่งในเหรียญที่ตอนนั้นโคตร peak เลยนะฮะสำหรับฝั่ง Elrond ที่ทำให้ Elrond ยิ่งพุ่งขึ้นไปอีกนะฮะก็คือเจ้าตัว Holoride นี่นั่นเองนะครับมันเป็นเหรียญ AR VR ของรถ Audi นั่นเองนะครับซึ่งตอนนั้นทำให้ Elrond เนี่ยเฮ้ยเป็นที่น่าจับตามองในสายตานักลงทุนที่ล่าพวกเหรียญต้นสายมากเขามองว่าเฮ้ย Elrond เนี่ยมีความสามารถนะที่จะไปจับมือกับ partner ต่างๆ ที่อยู่ในฝั่ง real world นั่นเองนะครับซึ่งในยุคนั้นเนี่ยมันไม่มีเจ้าอื่นที่ทำได้ขนาดนี้ ซึ่งถ้าเกิดมีตัวที่คล้ายคลึงก็คงจะเป็นเจ้าตัว Polygon นั่นเองนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย Polygon มันไม่ได้มา launch ให้คนเข้ามากระโดดซื้อเหรียญแล้วก็พุ่งขึ้นไปแบบนี้ไงมีแค่ Elrond ที่แบบว่า officially อนุญาตให้รายย่อยแบบเมาๆแบบพวกเราเข้าไปลงทุนในเหรียญก่อนที่มันจะเปิดตลาดนั่นเองนะครับ Elrond ก็เลยเป็นที่น่าสนใจ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเทรนด์ Launchpad อ่ะมันยับเป็นขี้มากๆนะฮะยกตัวอย่างเช่นเหรียญ Polkastarter เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนไปดูบน Binance เนี่ยมันก็ยับหมดนะฮะมีอีกตัวหนึ่งที่ยังพอยืนได้แต่ว่าผลประกอบการเวลาเพื่อนๆไปลงเหรียญเนี่ยอาจจะไม่ได้กำไรเวอร์วังแล้วมันก็คือเจ้าตัว DAO Maker นั่นเอง เราจะเห็นได้ว่าพอเทรนด์มันเริ่มตายเนี่ยจุดแข็งที่มันสามารถ bait คนโลภแบบพวกเราเข้าไปได้เนี่ยอ่ะมันก็เริ่มเจือจางลงนั่นเองนะครับไปเรื่องที่ 3 นั่นเองก็คือเรื่องของการที่เขาสามารถจับมือกับพวกโปรเจกต์ในโลกความเป็นจริงเนี่ยเมื่อก่อน Elrond โบมองว่ามี potential มากนะฮะเขาจับมือโน่นจับมือนี่บ่อยมากมีการอัปเกรดมีประกาศทุกอาทิตย์เลยนั่นเองนะครับจนสุดท้ายณปัจจุบันนะฮะโอ้โห บอกเลยว่าหมดแล้วนะครับไอ้จุดแข็งตรงนั้นนะฮะ เนื่องจากว่าตอนนี้ตัวที่ไปแข่งกว่าเขาในเรื่องนั้นก็คงจะเป็นเจ้าตัว Optimism นั่นเองนะครับ ซึ่ง Optimism เนี่ยมันเป็น Layer 2 ของ Ethereum นะฮะ แต่ว่าเขาออกเทคโนโลยีที่ชื่อ OpStack ขึ้นมา ซึ่ง OpStack เขาเนี่ยอนุญาตให้พวกบริษัทต่างๆในโลกความเป็นจริงที่อยากจะออก Product Blockchain เนี่ยสร้าง Blockchain ของตัวเองได้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องเป็นการสร้างโดยผูกพันธสัญญาผูกผลประโยชน์ไว้กับฝั่ง Optimism นั่นเองโบอธิบายสั้นๆอย่างนี้เนาะ ซึ่งแปลว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนมันพอจะไปสร้าง Product อะไรเนี่ยขีดจำกัดมันจะไม่มีไงเมื่อเขาสามารถกำหนดกฎเกณฑ์ประมาณหนึ่งได้บน OpStack นั่นเองนะครับแทนที่เขาจะไปสร้างบน Elrond เนี่ยเขาก็มาสร้างบนฝั่ง Optimism หมด เพราะว่าสุดท้ายแล้ว Economic Activity เนี่ยมันก็พิสูจน์แล้วนะฮะว่าช่วงตลาดหมีเนี่ยมันก็ไหลเวียนอยู่ในฝั่ง Ethereum เป็นซะส่วนใหญ่นะครับยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ไปอยู่นอก Ethereum บ้างแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันดันอยู่บน Ethereum Ecosystem ไงก็เป็นเรื่องที่แน่นอนนั่นเองนะครับที่บริษัทเนี่ยเขาก็คงจะต้องลงทุนในที่ที่ทำเลมันดีเหมือนกับถ้าเกิดคุณอยากจะเปิดร้านขายของเนี่ยคุณจะไปลุ้นว่าไอ้ตรงนู้นมันจะปังหรือเปล่า แทนที่คุณจะลุ้นเนี่ยคุณยอมทุ่มเงินเพิ่มสัก 20-30% มาสร้างในทำเลที่มันแน่นอนว่ามันดีอยู่แล้ว นอกนั้นก็คืออยู่ที่ Product คุณเนี่ยมันจะดีหรือเปล่าอ่ะ มองเรื่องจุดแข็งของเขาที่หายไปเนี่ยเราสามารถมาดูตัวเลขของเขาได้นะครับ อันนี้เนี่ยโบเปิดเป็นฝั่ง fees นะฮะกับ active user นั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้ active user เนี่ยโบก็ไม่แน่ใจนะว่ามาจากไหน มันขึ้นว่ามีเป็นหมื่นคนเลยนั่นเองนะครับถ้าเกิดเราดูตั้งแต่ 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าค่า fees เนี่ยไม่ได้มี growth อะไรขนาดนั้นเลย มีการต่ำลงเรื่อยๆ ซึ่งค่า fees เนี่ยมันก็ถูกมากนะ อยู่ที่ประมาณ 600-700 นั่นเองนะครับต่อวัน แปลว่า protocol เนี่ยเรียกได้ว่ามันไม่ค่อยได้กำไรสักเท่าไหร่นะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดเราไปดูกับคู่แข่งตัวอื่นอ่ะเช่นตัว Optimism แล้วกัน ถ้าฝั่ง Optimism เนี่ยในช่วง 1 ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า Active User เนี่ยมีขึ้นมีลงบ้าง แต่ว่าถ้าเกิดเราดูเป็นกราฟจริง ๆ เลยเนี่ย มันก็ส่งผลไปในทิศทางของ Higher High หรือว่ามีแนวโน้มในการเติบโตที่มากกว่าฝั่ง Elrond นั่นเองนะครับ ซึ่งในฝั่ง Active User เนี่ยมันก็จะอยู่หลักประมาณ 50,000 ถึงหลักแสนนะ ส่วนค่า fees เนี่ยก็จะสูงกว่าประมาณ 10-20 เท่าเลย ส่วนฝั่ง Arbitrum เนี่ยก็ growth แบบชัดเจนนะครับ อาจจะมีช่วงนี้ที่เริ่ม sideway บ้างนั่นเองนะฮะ ซึ่งค่า fees เนี่ยก็สูงเหมือนกัน ส่วน Active User เนี่ยดูท่าทางน่าจะเยอะกว่า Optimism อีกนะ ก็จะอยู่ต่ำๆเลยก็ 50,000 เด้งขึ้นไปก็อยู่ที่ประมาณแสนกลางๆอะไรประมาณเนี้ยโบรู้สึกว่าพอเราลองดู activity ในช่วงนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากกว่านั่นเอง เพื่อนๆลองนึกดูนะว่าถ้าเกิดว่าคนที่เขาคลุกคลีอยู่ในตลาดตอนนี้เลยนะเขาสนใจอะไร สุดท้ายแล้วตอนที่ตลาดมันกลับมาเนี่ยคนใหม่ๆที่เขาเข้ามาในตลาดเขาก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เขาก็คงจะไปติดตามคนที่เขาอยู่ในตลาดมาก่อน คนที่อยู่ในตลาดมาก่อน มันก็ต้องแนะนำอะไรที่ตัวเองใช้อยู่แล้วชอบอยู่แล้วนั่นเอง ซึ่งปริมาณคนที่จะแนะนำ Arbitrum Optimism กับ Multiversex หรือว่า Elrond เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเห็นตัวเลขอยู่ว่ามันแตกต่างกันเยอะมาก มันก็อาจจะกลายเป็น Echo Chamber ใหม่ขึ้นมาที่แบบว่าเพื่อนๆ พอเป็นมือใหม่เข้ามาตามคนนู้นคนนี้ปุ๊บ ก็มีแต่คนพูดถึง Op Arb อันนี้คือโบยกตัวอย่างนะ อาจจะมีตัวอื่นอีกบ้าง เพื่อนๆ ก็จะมองว่ามันเป็นการลงทุนที่ดีแล้ว คุณก็เข้าไปซื้อ มันก็จะไต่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 เข้าไปเรื่อยๆ อยู่ที่ว่าคุณจะกลับเข้ามาในตลาดก่อนใครบ้าง ถ้าคุณกลับเข้ามาก่อนคนส่วนใหญ่ คุณก็อาจจะอยู่ต้น wave คุณก็อาจจะอยู่ที่ตีนเขา ถ้าเกิดคุณกลับมาช้าหน่อย คุณก็อาจจะอยู่ที่แคมป์2แคมป์3แต่ถ้าเกิดคุณกลับมาช้าจัดๆตอนที่ทุกคนพูดถึงกันหมดแล้วเนี่ย มันก็จะไปซ้ำประวัติกับตอนที่คุณมาซื้อ Elrond ที่ยอดตามคลิปโบนั่นเอง ซึ่งโบก็ขออภัยนะ แต่จริงๆโบคิดว่าคลิปโบเนี่ยออกก่อนที่มันจะขึ้นไปยอดนะ ถ้าจำไม่ผิด Elrond น่าจะอยู่ที่เม็ดละประมาณ100 120 150 นะฮะ แล้วมันก็เด้งขึ้นไป 4 500 ใช่ไหม หลังจากนั้นมันก็ลงมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับ อ่ะ อันนี้คือความเจ็บปวดที่โบอยากเปิดให้เพื่อนๆดูนะ ดูยอดเงินฝากเนี่ยจากหลัก 60,000 ล้านเนี่ยร่วงลงไปเหลือแค่หลักพันล้าน แล้วตอนนี้ทุกวันนี้มันก็เด้งขึ้นมาเหลือประมาณ 2-3 พันล้าน ซึ่งมันก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อย แต่ว่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งตัวอื่นๆเนี่ยเอาแบบเร็วๆนะ เอาแบบด้วยความเร็วเนี่ย Arbitrum ต่อไปก็เร็วแล้ว Optimism เดี๋ยวต่อไปก็เร็วอีก เพราะว่ามันจะมีเรื่องของ EIP 4844 เข้ามาอ่ะแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเทียบกับ Solana เนี่ยโบมองว่า Solana เนี่ยมันยังมีคน Active บนนั้นมากกว่า Elrond หรือเปล่า ซึ่งมันก็จริงนะฮะ ตัวของ Solana เนี่ยมีคน Active อยู่บนนั้นมากกว่า มีค่า fee ที่ได้มากกว่า แต่หลายๆ คนอาจจะมองว่า เฮ้ย แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะไปเสี่ยงกับ Elrond อาจจะคุ้มกว่า เป็นเพราะว่าตัว chain ของมันเนี่ยมูลค่ายังต่ำอยู่ของ Solana เนี่ยมันเยอะแล้ว มันก็มองเรื่องของ growth opportunity ได้อะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณจะมองเรื่องของ cap เล็ก cap ใหญ่เนี่ยโบมองว่ามันก็ยังมีโอกาสอยู่ที่ตัวอื่นอีกเยอะอะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดคุณชอบเรื่องของการแชร์ revenue พวกนี้มากเลยเนี่ย ตัว Canto เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ล่าสุดเขาก็ประกาศย้ายไปสร้างอยู่บน OpStack นั่นเองนะครับ ซึ่ง Canto เนี่ยจุดเด่นของมันจะเป็นเรื่องของการ bridge จากฝั่ง Atom Cosmos เข้ามายังฝั่ง Ethereum นั่นเอง ซึ่งโบก็เคยไปเล่นอยู่นานแล้วแหละ ตอนนี้บางเหรียญก็ดอยบนนั้นได้กำไรมาบ้างนะฮะ แต่ทุกวันนี้มันเริ่มจะกลับมาเป็นเพราะว่ามีข่าวเรื่องของ OpStack แต่ส่วนตัวโบยังไม่ได้ให้ weight อะไรมาก เพราะโบรู้ว่าคนที่มาใช้ chain เนี้มันออกแนวติงตองติงตองกันหน่อยนะฮะในยุคนั้นนะครับ ก็ยังมีโอกาสอีกเยอะนะครับ แต่ถ้าคุณชอบเรื่อง share revenue จริงๆเนี่ยโบก็อยากจะเตือนไว้นิดนึง เพราะว่าในอนาคตเนี่ย Ethereum อาจจะมีการ implement การ share revenue contract จาก Layer 2 ต่างๆ ให้กับนักพัฒนานั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันถกเถียงกันอยู่ เพราะว่าเคยมีการ propose ไปแล้ว แต่ว่าเป็นการ propose บน chain หลักของ Ethereum นั่นเอง ซึ่งมันจะไปขัดกับการสร้าง Layer 2 เพราะว่าอยู่ๆคุณจะไปแชร์ค่าแก๊สให้กับคนสร้างแอป คนสร้าง the application บน L1 แต่สุดท้ายแล้วคนมันไปใช้ L2 กันหมด ถ้าอยู่ๆคุณมาดึงดูดให้คนกลับมาสร้างบน L1 เนี่ยมันเดี๋ยวมันจะสร้างปัญหาที่ซับซ้อนมากขึ้นเรื่องของ scaling อะไรเงี้ย มันก็เลยถกเถียงกันอยู่ แต่ในอนาคตโบคิดว่ามีลุ้น ที่ L2 ทุกตัวอาจจะมีคอนเซปต์นี้ก็เป็นได้นั่นเองนะครับโอเคจบแล้วนะฮะสำหรับคลิปรีวิวเจ้าตัว Elrond ที่เรามาย้อนดูบาดแผลของเรานั่นเองนะครับยังไงเพื่อนๆชอบคลิปพวกนี้หรือเปล่า ถ้าหากชอบเนี่ยคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะตัวต่อไปโบจะได้ทำออกมาบ้าง เช่น Sushi Swap Pancake Swap อะไรอย่างเงี้ยมันผิดคาดไปมากทั้งที่เรามองด้วยเหตุและผลทุกอย่างเป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามกันมานะครับแล้วถ้าใครมีมุมมองที่แตกต่างหรือยังไงแล้วเข้าไปเล่น Elrond แล้วชอบจริงๆเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มุมมองให้เพื่อนๆฟังข้างใต้คลิปได้เลยนะฮะเพราะว่าที่โบวิเคราะห์ในเชิงของจุดแข็งจุดอ่อนนะฮะโบไม่ได้วิเคราะห์ในมุมมองของ user นั่นเองโบไม่ได้เข้าไปใช้งาน chain มันแล้วมารีวิวให้เพื่อนๆฟังเหมือนเมื่อก่อนนะฮะก็ฝากทิ้งท้ายไว้ให้เข้าใจนะตรงนี้นะครับงั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ